สุขภาพดีคือความห่วงใยจากเรา กลับมาอีกครั้งกับการตรวจสุขภาพฟรีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากที่ห่างหายไปในช่วงโควิด โดยในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม บนถนน woodside avenue รัฐนิวยอร์ก ได้มีการจัดงาน Heart to Heart โดยได้รับความร่วมมือจากคุณยุทธนา ลิ้มเลิศวารี ผู้ผลักดัน Little Thai Town โดยมีคุณดาวใจรอดแจ่มจากบริษัท Lanna เป็นผู้ประสานงาน และเป็นผู้สนับสนุนหลักของการจัดงานดังเช่นทุกปีที่ผ่านมาสำหรับกิจกรรมที่เกิดจากความห่วงใยในครั้งนี้ เริ่มต้นมาจากคุณดาวใจรอดแจ่ม ได้เคยทำงานในห้องแลบของโรงพยาบาลในนิวยอร์ก ยี่สิบเอ็ด ปี อีกทั้งยังได้จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Lanna ผู้ดำเนินการส่งออกทั้งทางเรือและทางอากาศจากอเมริกากลับสู่ประเทศไทย และเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้ โครงการจึงได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า และได้หยุดพักไปในช่วงสถานการณ์โควิด การกลับมาครั้งนี้ในชื่อ Heart to Heart ได้รับความร่วมมือจากแพทย์ นักศึกษาแพทย์ พยาบาล และนักศึกษาพยาบาล จาก Cornell University มาร่วมตรวจสุขภาพ และให้บริการตรวจคอเลสเตอรอล ความดัน และเบาหวาน ซึ่งในการตรวจเบาหวานนั้น จะเป็นการตรวจค่าน้ำตาลย้อนหลังไป สาม เดือน ทำให้ผู้ตรวจสามารถรับรู้ผลได้ทันทีว่าเป็นเบาหวานหรือไม่ เพื่อที่จะได้ปรึกษาแพทย์ และดูแลสุขภาพตนเองมากขึ้นกว่าเดิม นับได้ว่าโครงการ Heart to Heart ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากทำให้แพทย์พยาบาลและผู้เกี่ยวข้องได้รับความอิ่มเอมใจกันทุกคน กับการได้ดูแลพี่น้องคนไทยและประชาชนทั่วไป คนไข้ที่มาใช้บริการครั้งนี้ หกสิบห้า คน นอกจากการจัดงานในครั้งนี้ ทางบริษัท Lanna โดยคุณดาวใจและคุณวิโชติยังได้เปิดรับบริจาคส่งกลับเครื่องมือแพทย์ เครื่องมือผู้ป่วย รถเข็น วีลแชร์ วอลเกอร์สำหรับค้ำเดิน ผ้าอ้อมสำหรับผู้สูงอายุ เก้าอี้อาบน้ำในห้องน้ำ สามารถนำมาบริจาคได้ที่บริษัท Lanna Shipping และทางบริษัทจะทำการรวบรวมเพื่อส่งกลับประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และในปีหน้าทางผู้จัดจะพยายามนำ flu shot มาให้บริการต่อไป เพราะรักจึงใส่ใจ เพราะห่วงใยจึงดูแล ทางบริษัท Lanna หวังว่าจะได้ดูแลกันอีกในโอกาสต่อๆไปนะคะ